การแก้ปัญหาการใช้กระแสไฟฟ้าช็อตปลาในจังหวัดพัทลุงนั้น เจ้าหน้าที่นอกจากการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดแล้วก็ยังมีการลงพื้นที่ทำความเข้าใจกับชาวบ้านและผู้นำท้องถิ่นให้เห็นและรับทราบถึงผลกระทบจากการใช้กระแสไฟฟ้าช็อตปลาซึ่งมีผลต่อทรัพยากรสัตว์น้ำครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงรับฟังผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการใช้กระแสไฟฟ้าช็อตปลาซึ่งเป็นเครื่องมือประมงผิดกฎหมายและบทลงโทษทางกฎหมายสำหรับผู้ใช้กระแสไฟฟ้าช็อตปลาจากเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดพัทลุงในระหว่างการประชุมประจำเดือนของฝ่ายปกครองอำเภอป่าพยอม โดยเจ้าหน้าที่ประมงย้ำว่าการช็อตปลาจะส่งผลกระทบทำให้ทรัพยากรสัตว์น้ำลดลงอย่างรวดเร็วเนื่องจากการช็อตปลาแต่ละครั้งจะทำให้ปลาทุกชนิดในบริเวณที่ใช้กระแสไฟฟ้าทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ตายลงเป็นจำนวนมากส่วนตัวที่ไม่ตายก็จะเป็นหมัน
ผมก็ต้องมาบอกให้ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกท่านรับทราบว่าทุกหมู่บ้านว่าเครื่องมือทำการประมงที่ใช้ทำการประมงโดยใช้กระแสไฟฟ้าช็อตปลาเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับผมแล้วก็โทษรุนแรงมาก 200,000 บาทและก็ถึง1 ล้านบาทนะครับถือว่า โทษรุนแรงทีนี้เรามาฟังว่าทำไมโทษนี้ต้องรุนแรงเพราะว่าถ้าบุคคลหนึ่งบุคคลใดทำการประมงโดยใช้เครื่องมือช็อตปลาเวลาเราไปช็อตปลาเราต้องการปลาตัวโตใช่ไหมเวลาเราไปตัวโตพอเราช็อตไปแล้วมันไม่ตัวโตหรอกครับตัวเล็กตัวน้อยมันก็ตายหมดตายเกลี้ยงนะครับ
การปล่อยปลาเพื่อฟื้นฟูพันธุ์สัตว์น้ำบริเวณลำคลองในพื้นที่อำเภอป่าพยอมก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เจ้าหน้าที่ประมงและฝ่ายปกครองจัดขึ้นเพื่อเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำรวมถึงติดป้ายประชาสัมพันธ์เพื่อเร่งทำความเข้าใจกับชาวบ้านในพื้นที่ให้เข้าใจถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการใช้กระแสไฟฟ้าช็อตปลาโดยนายอำเภอป่าพยอมย้ำว่าในขณะนี้ได้กำชับกำนันผู้ใหญ่บ้านและเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนให้จริงจังต่อการแก้ปัญหาการใช้กระแสไฟฟ้าช็อตปลาครับ
ในการป้องกันปราบปรามนะครับ ในการช็อตปลานะครับ การทำประมงที่ผิดกฎหมายนะครับเน้นย้ำผู้นำนะครับโดยเฉพาะ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ให้ดูแลพื้นที่นะครับดูแลเฝ้าระวังแล้วก็ให้ดำเนินการไปตามมาตรการนะครับอย่างเข้มข้นนะครับซึ่งในส่วนของพื้นที่ป่าพยอมเองเนี่ยนะครับ ก็ได้ดำเนินการไปตามนโยบายและข้อสั่งการอย่างเข้มงวดนะครับ
พื้นที่หมู่ 4 และหมู่ 7 ตำบลป่าพยอม อำเภอป่าพยอม เป็นพื้นที่ซึ่งประชาชนได้แจ้งเบาะแสว่ามีผู้ใช้กระแสไฟฟ้าช็อตปลาอยู่เป็นประจำ จนทำให้สัตว์น้ำร่อยหรอเป็นอย่างมาก ขณะเดียวกันเพราะว่าการช็อตปลายังเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ของจังหวัดพัทลุง โดยเฉพาะในพื้นที่ชุ่มน้ำของอำเภอควนขนุน และตามลำคลองของอำเภอเมืองและอำเภอเขาใจสน เจ้าหน้าที่จึงต้องมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้นายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่จังหวัดพัทลุงโดยเฉพาะในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยของอำเภอควนขนุนซึ่งในขณะนี้พื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยนั้นประสบปัญหาการช็อตปลามีผู้ช็อตปลาอยู่เป็นจำนวนมากเจ้าหน้าที่จึงต้องเร่งเปิดปฏิบัติการเพื่อที่ติดตามจับกุมกลุ่มผู้กระทำผิดโดยเจ้าหน้าที่ย้ำว่าหากถูกจับกุมจะมีบทลงโทษรุนแรงตั้งแต่ 200,000 ถึง 1 ล้านบาทหากไม่มีตังจ่ายค่าปรับก็จะถูกลงโทษจำคุกติดตามจากรายงานที่ผมได้ลงพื้นที่ติดตามการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ครับ
แผนปฏิบัติการวันนี้คือเราตั้งใจออกตรวจปราบปรามร่วมกับประมงและเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยนะครับ เพื่อจะออกตรวจการกระทำความผิดในส่วนของการใช้เครื่องมือประมงผิดกฎหมายโดยเฉพาะ อุปกรณ์ที่ใช้กระแสไฟฟ้าคือเครื่องมือช็อตปลานั่นเองนะ
เจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยและเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันปราบปรามประมงน้ำจืดพัทลุง จัดกำลังชุดเคลื่อนที่เร็วลงเรือออกลาดตระเวนเพื่อติดตามจับกุมผู้ที่ใช้กระแสไฟฟ้าช็อตปลาในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อย ในพื้นที่เชื่อมต่อของอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาและอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชหลังมีการร้องเรียนจากชาวประมงพื้นบ้านว่ามีการใช้กระแสไฟฟ้าช็อตปลาอยู่เป็นจำนวนมาก โดยเจ้าหน้าที่ได้ลาดตระเวนไปตามร่องน้ำและป่าพลุซึ่งเป็นแหล่งที่มีสัตว์น้ำชุกชุมโดยระหว่างการลาดตระเวนได้พบกับชาวประมงพื้นบ้านที่ออกจับสัตว์น้ำหลายคนด้วยกัน เจ้าหน้าที่จึงได้เข้าพูดคุยขอความร่วมมือช่วยแจ้งเบาะแสกลุ่มที่ใช้เครื่องมือประมงผิดกฎหมายโดยเฉพาะผู้ที่ใช้ไฟฟ้าในการช็อตปลา
บอกผมหัวหน้าเขตทะเลน้อยนะ ถ้ารู้นะถ้ารู้บอกผมได้เลยนะครับบอกผมได้เลยเนาะ
ปลาตะเพียนปลากลายปลาบูและปลาน้ำจืดอีกหลายชนิดเป็นสัตว์น้ำที่ชาวประมงพื้นบ้านซึ่งใช้เครื่องมือประมงถูกกฎหมายจับได้ในปริมาณมากพอสมควร โดยพวกเขายืนยันว่าทรัพยากรสัตว์น้ำในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยแม้จะร่อยหรอลงแต่ก็ยังเพียงพอต่อการประกอบอาชีพเพื่อนำรายได้ไปจุนเจือครอบครัวและต้องการให้เจ้าหน้าที่มีความจริงจังในการปราบปรามผู้ที่ใช้กระแสไฟฟ้าช็อตปลา คืนนี้ผมได้มีโอกาสติดตามเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยรวมถึงเจ้าหน้าที่ประมงที่ได้ออกปฏิบัติการตรวจสอบการทำประมงผิดกฎหมายโดยเฉพาะการใช้ไฟฟ้าช็อตปลานะครับซึ่งแม้ในคืนนี้จะไม่เจอตัวผู้กระทำผิดแต่เจ้าหน้าที่ก็ได้พูดคุยกับชาวประมงซึ่งให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์โดยเฉพาะกลุ่มผู้ช็อตปลาและชาวประมงยังสะท้อนความเห็นว่าหากไม่มีการช็อตปลาก็จะส่งผลดีต่อทรัพยากรสัตว์น้ำครับ แม้การลาดตระเวนร่วมกันของเจ้าหน้าที่ประมงและเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยจะยังไม่สามารถจับกุมผู้ที่ใช้กระแสไฟฟ้าในการช็อตปลาได้ แต่เจ้าหน้าที่ก็ได้ข้อมูลเบาะแสกลุ่มผู้ต้องสงสัยและพื้นที่เป้าหมายในการช็อตปลาเพื่อวางแผนการจับกุมครั้งต่อไป โดยหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยย้ำว่า จะเร่งกวาดล้างกลุ่มผู้ที่ใช้กระแสไฟฟ้าช็อตปลาเนื่องจากหากทรัพยากรสัตว์น้ำลดลง ก็จะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศโดยรวมของพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยซึ่งเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญในระดับโลก
เรามีแผนปฏิบัติการร่วมกัน ซึ่งเป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างกรมประมงกับกรมอุทยานโดยเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยและก็ประมงในพื้นที่ในการออกตรวจนะครับติดตามการกระทำความผิดเกี่ยวกับกฎหมายประมง ในเรื่องของการช็อตปลาเป็นหลักนะครับก็จะมีแผนปฏิบัติงานเป็นช่วงระยะเวลานะครับ โดยตลอดครับ
การทำความเข้าใจกับแม่ค้าและแพปลาในพื้นที่ตำบลทะเลน้อยอำเภอควนขนุน ซึ่งรับซื้อปลาจากชาวประมงก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการที่เจ้าหน้าที่เร่งดำเนินการเพื่อป้องปรามไม่ให้แม่ค้ารับซื้อปลาจากกลุ่มผู้ที่ใช้กระแสไฟฟ้าช็อตปลา ซึ่งหากรับซื้อก็จะมีความผิดมีโทษปรับ 10,000 บาท ส่วนผู้ที่ใช้กระแสไฟฟ้าในการช็อตปลาหากถูกจับได้จะมีบทลงโทษรุนแรงโดยจะมีโทษปรับตั้งแต่ 200,000 ถึง 1 ล้านบาทหากไม่มีเงินจ่ายค่าปรับก็จะถูกลงโทษจำคุก
ในส่วนของบทลงโทษ ของกฎหมายในส่วนของไอ้พรกตัวนี้ก็ถือว่ารุนแรงพอสมควรเพราะเริ่มปรับตั้งแต่ 200,000 ถึง 1 ล้านบาทนะครับ ครับหากผู้หนึ่งผู้ใดไม่มี ตังจ่ายค่าปรับก็ต้อง ลงโทษตามกฎหมายอาญาคือต้องมีโทษจำคุกแต่ว่าหากมีเสียค่าปรับก็ 200,000 ถึง 1 ล้านบาทครับ
ทั้งนี้หัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยได้ออกประกาศห้ามใช้เครื่องมือประมง7ประเภทในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยในพื้นที่เชื่อมต่อของจังหวัดสงขลานครศรีธรรมราชและจังหวัดพัทลุง โดยเฉพาะการห้ามใช้กระแสไฟฟ้าในการช็อตปลาซึ่งหากฝ่าฝืนก็จะถูกจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งหลังจากนี้จะมีการสนธิกำลังเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานออกปราบปรามผู้กระทำผิดอย่างต่อเนื่อง
คุณสนธยาคะการใช้ไฟฟ้าช็อตปลาเราเห็นในหลาย ๆ พื้นที่เหมือนกันนะคะแต่ทำไมพื้นที่จังหวัดพัทลุงปัญหานี้ถึงเป็นปัญหาใหญ่แล้วมันส่งผลกระทบกับภาพรวมของระบบนิเวศยังไงบ้างคะ
ต้องอธิบายสภาพพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงก่อนครับคุณออนศินีพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงก็จะมีทั้งสภาพที่เป็นภูเขา ป่าผืนนาและก็พื้นที่ชุ่มน้ำหรือชายทะเลในจังหวัดพัทลุงมีสายน้ำขนาดใหญ่อยู่7สายน้ำและมีสายน้ำย่อยอีกเป็นจำนวนมากซึ่งนั่นหมายความว่าจะมีพื้นที่ให้มีการเพาะพันธุ์สัตว์น้ำเป็นจำนวนมากแต่ในระยะหลังสัตว์น้ำร่อยหรอลงเป็นอย่างมากจากหลายปัจจัยแต่หนึ่งปัจจัยหลักก็คือการใช้กระแสไฟฟ้าช็อตปลาโดยเฉพาะในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยซึ่งเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความหลากหลายของระบบนิเวศเป็นอย่างมากมีพันธุ์สัตว์น้ำอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากแต่การช็อตปลาเมื่อมีการช็อตมากขึ้นนั่นจะทำให้สัตว์น้ำลดลงซึ่งเมื่อสัตว์น้ำลดลงก็จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อปริมาณนกน้ำที่อยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยมากกว่า100ชนิดซึ่งมีทั้งนกอพยพและนกประจำถิ่นซึ่งหากไม่มีปลาหรือว่าสัตว์น้ำเป็นแหล่งอาหารก็จะส่งผลกระทบต่อนกน้ำซึ่งหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยระบุว่า ห่วงโซ่ของอาหารที่ถูกตัดทอนไปก็จะส่งผลกระทบโดยรวมต่อสภาพพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยครับ
หากว่า ปลาพูดง่ายๆแล้วปลาหรือสัตว์น้ำทั้งหมดที่เรามีอยู่นะครับก็คือมีอยู่ในพื้นที่ ซึ่งปลานี้ก็เป็นหนึ่งในห่วงโซ่อาหารของนก ในพื้นที่ของเรานกเป็นสถานที่ที่นกอยู่อาศัยเป็นที่สำคัญนะครับ แล้วก็ปลาก็เป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของนกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้า ปลาในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยนี้ หายไปหรือลดลงไปจำนวนมาก ก็ส่งผลกระทบต่อแหล่งอาหารของนก ซึ่งทำให้นกอาจจะลดน้อยลง แหล่งที่อยู่อาศัยของนกก็จะน้อยลง
ปัญหารุนแรงขนาดนี้จนถึงเวลานี้ค่ะเจ้าหน้าที่ทราบเบาะแสของคนที่ใช้ไฟฟ้าช็อตปลาแล้วหรือยังคะแล้วก็มีพฤติการอะไรที่น่าสังเกตบ้างค่ะ
ครับจากการลงพื้นที่ของข้อมูลของเจ้าหน้าที่ที่ได้มานั้นก็ได้ข้อมูลที่น่าสนใจเป็นอย่างมากซึ่งพบว่าส่วนหนึ่งของผู้ที่ลักลอบช็อตปลานั้นมีการช็อตปลาเป็นอาชีพไม่ได้มีการช็อตปลาเพื่อบริโภคในครัวเรือนนอกจากนั้นยังพบข้อมูลที่น่าสนใจเป็นอย่างมากว่าการช็อตปลานั้นมีกลุ่มผู้ค้าปลาหรือแม่ค้าปลาบางคนได้ออกเงินหรือว่าปัจจัยให้กับกลุ่มที่ไปช็อตปลาก่อนจากนั้นเมื่อได้ปลาคืนมาก็จะนำมาจำหน่ายหักลบกลบหนี้กับเงินที่ยืมไปและที่สำคัญข้อมูลเชิงลึกที่น่าเป็นห่วงก็คือว่ากลุ่มผู้ช็อตปลาบางคนนั้นเกี่ยวข้องกับยาเสพติดซึ่งนี่อาจจะเป็นปัญหาองค์รวมที่ทำให้เจ้าหน้าที่จะต้องเร่งกวาดล้างจับกลุ่มกลุ่มผู้กระทำผิดในขณะเดียวกันภาพรวมของจังหวัดพัทลุงจากข้อมูลที่ได้มานั้นทำให้พบว่าในขณะนี้ปัญหาใหญ่ของจังหวัดพัทลุงจากการช็อตปลาก็ทำให้ทรัพยากรสัตว์น้ำร่อยหรอส่งผลกระทบต่อการบริโภคสัตว์น้ำในพื้นที่ซึ่งปัญหานี้ไม่ใช่อยู่ในเฉพาะจังหวัดพัทลุงและยังเชื่อมต่อไปยังพื้นที่ใกล้เคียงของพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยทั้งในส่วนของจังหวัดสงขลาและจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นปัญหาที่จะต้องถูกยกระดับเพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนครับ